อิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ถูกต้องหรือไม่ครับคำถามแรกที่คุณผู้ชายท่านนี้ได้ถามก็คือเขาต้องการจะรู้ว่า เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ถูกต้องที่เราจะต้องปฏิบัติตาม และส่วนที่สองก็คือสิ่งที่คล้ายคลึงกันนั้นก็คือคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าอิสลามนั้นคือสัจธรรมความจริง ใช่ครับและคำถามที่สอง ที่เขาถามผมได้กล่าวไว้ในการบรรยายหนึ่งของผมว่าพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่านได้กล่าวว่าถ้าคุณต้องการจะเข้าสวรรค์จันนะคุณจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งต่างๆและบทบัญญัติทั้งหมดที่ได้ถูกกล่าวเอาไว้ในพันธสัญญาเก่าในยุคปัจจุบันนี้เราจะปฏิบัติตามบทบัญญัติทั้งหมดเหล่านี้ของพันธสัญญาเก่าได้อย่างไรกัน ผมจะพยายามรวมสองคำถามแรกเข้าด้วยกันนะครับนั่นก็คือคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าอิสลามคือศาสนาที่ถูกต้องเพื่อที่จะทำการเคารพสักการะพระเจ้าและคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าอิสลามนั้นคือสัจธรรมความจริง อิสลาม นั้นมาจากคำว่าสลามซึ่งหมายถึงสันติ และเช่นเดียวกันอิสลามยังมาจากคำภาษาอาหรับว่าซิลซึ่งมีความหมายว่าการยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้าอิสลามจึงหมายถึงสันติที่ได้มาด้วยการยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรและ สำหรับคัมภีร์เล่มใดก็ตาม ที่อ้างว่าเป็นคำสอนที่มาจากพระเจ้าสำหรับศาสนาใดก็ตามที่จะพิสูจน์ ว่ามาจากพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร คำสอนนี้คัมภีร์นี้ศาสนานี้ จะต้องผ่านการทดสอบแห่งช่วงเวลาไปได้ เมื่อก่อนนี้ มันเป็นยุคของการ แสดงปาฏิหาริย์ให้ดู และคัมภีร์อัลกุรอานนั้นก็คือปาฏิหาริย์ของปาฏิหาริย์อีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็เข้ามาสู่ยุคแห่งวรรณกรรมและกาพย์กลอนกวี ทั้งนักปราชญ์มุสลิมและนักปราชญ์ที่ไม่ใช่มุสลิมเช่นกัน พวกเขาได้กล่าวว่ากุรอานนั้นเป็นวรรณกรรมภาษาอาหรับที่ดีที่สุดในหน้าโลกนี้ แต่ในวันนี้ถ้ามีคัมภีร์ทางศาสนาเล่มหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ในลักษณะเป็นโคลงกลอนว่าโลกแบนคนที่อยู่ในยุคสมัยใหม่นี้จะเชื่ออย่างนั้นหรือไม่แน่นอนก็ไม่เชื่อเพราะว่าวันนี้เป็นยุคแห่งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดังนั้นแล้วถ้าเรานำคัมภีร์ของศาสนาทั้งหมดที่เรามีอยู่ในวันนี้มาให้ผ่านการทดสอบในเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเป็นคัมภีร์ของศาสนาต่างๆบนโลกนี้ ทั้งหมดนั้นจะสอบไม่ผ่านนอกจากกุรอานเท่านั้น และผมได้บรรยายเอาไว้ในหัวข้อที่ว่า กุรอาน and Modern Science Compatible or Incompatible ผมไม่มีเวลาพอนะครับ ที่จะบรรยายทั้งหมดให้ฟังในช่วงเวลาถามตอบนี้ แต่ผมต้องการจะกล่าวว่า อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงและผู้ที่ชนะรางวัลโนเบลได้กล่าวว่า วิทยาศาสตร์ที่ปราศจากศาสนานั้นป่วยการและศาสนาที่ปราศจากวิทยาศาสตร์นั้นมืดบอดขอให้ผมได้บอกให้คุณรู้เอาไว้ว่ากุรอานอันทรงเกียรตินั้นไม่ใช่หนังสือว่าโดยวิทยาศาสตร์ S C I E N C E แต่มันคือหนังสือว่าด้วยคำตักเตือนและโองการต่างๆ S I G N S และมีมากกว่า หกพัน โองการ มากกว่า หกพัน อายะห์ในกุรอานซึ่งจาก หกพัน กว่าโองการนี้มีมากกว่าพันโองการที่ได้พูดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เอาไว้ ดังนั้นแล้วถ้าคุณได้เปรียบเทียบข้อเท็จจริงในทางวิทยาศาสตร์ ที่เราได้รู้ เราก็จะพบว่าสิ่งที่วิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเมื่อไม่นานมานี้อาจจะห้าสิบปีที่แล้วหรือหนึ่งร้อยปีที่แล้วหรือสองร้อยปีที่แล้วหรือสี่ร้อยปีที่แล้วแต่กุรอานนั้นได้กล่าวไว้แล้วเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว เมื่อก่อนนี้เราคิดกันไปว่าดวงจันทร์นั้นมีแสงสว่างในตัวเอง แต่เมื่อไม่นานมานี้หนึ่งร้อยปีที่แล้วสองร้อยปีที่แล้วสามร้อยปีที่แล้วเราได้รู้กันว่าแสงสว่างของดวงจันทร์นั้นเป็นแสงสะท้อนไม่ได้มีแสงสว่างในตัวเองสิ่งดังกล่าวนี้ได้ถูกกล่าวไว้แล้วในกุรอานเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วในสุเราะห์ฟุกรอนบทที่ ยี่สิบห้า องค์การที่ หกสิบเอ็ดดังนั้นแล้วใครกันที่สามารถกล่าวถึงความจริงนี้เอาไว้ในกุรอานเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วซึ่งเราเพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้ เมื่อก่อนนี้เมื่อผมยังอยู่ในโรงเรียนผมได้เรียนรู้มาว่าดวงอาทิตย์นั้นโคจรแต่ไม่ได้หมุนรอบตัวเองกุรอานได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัมบียะห์บทที่ ยี่สิบเอ็ด องค์การที่ สามสิบสาม ว่านอกจากดวงอาทิตย์จะโคจรแล้วมันยังหมุนรอบตัวเองอีกด้วย มาในวันนี้วิทยาศาสตร์ได้รู้ว่าดวงอาทิตย์นอกจากจะโคจรแล้วมันยังหมุนรอบตัวเองอีกด้วยซึ่งได้ถูกกล่าวไว้ในกุรอานเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วในลักษณะดังกล่าวนี้กุรอานก็ยังได้พูดถึงเรื่องพฤกษศาสตร์เกี่ยวกับชีววิทยาสัตวศาสตร์การกำเนิดตัวอ่อนเด็กทารกพันธุศาสตร์ทั้งหมดเหล่านี้เราเพิ่งได้รู้เมื่อไม่นานมานี้ในทางวิทยาศาสตร์นั่นคือห้าสิบปีที่แล้วร้อยปีที่แล้วสามร้อยปีที่แล้วห้าร้อยปีที่แล้วดังนั้นแล้วถ้าคุณได้นำวิทยาศาสตร์ดังกล่าวนี้ มาใช้ทดสอบคัมภีร์ของศาสนาทั้งหมดคัมภีร์เล่มเดียวเท่านั้นที่จะผ่านการทดสอบนี้ได้ ก็คือกุรอานอันทรงเกียรติ